ต่อไปขอเชิญคุณวุฒิพงษ์ทองเหลาครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพกระผมวุฒิพงษ์ทองเหลาสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีพรรคชาติพัฒนา วันนี้ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานคณะกรรมกรรมการนโยบาย เขตพัฒนาเศรษฐกิจ พิเศษภาคตะวันออกหรือ อี ซี อย่างที่เห็นในปกรายงานครับท่านประธาน เมื่อเห็นแล้วก็รู้สึกเสียใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเห็นแค่สามจังหวัด ก็จะมีฉะเชิงเทรา ชลบุรีแล้วก็ระยองนะครับ ผมอยากจะสะท้อนเสียงนะครับอีกจังหวัดหนึ่งเพิ่มเข้ามาคือปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีปัจจุบันครับท่านเลขา อี ซี ผู้ชี้แจงข้อมูล ยังอยู่ครึ่งๆกลางๆครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายสักสามประเด็นให้ทราบครับว่าว่า ครึ่งๆกลางๆยังไงเพราะปัจจุบันสภาพเหมือน เป็นการรับเหมาทุกอย่างเข้ามาในจังหวัดเกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมนะครับแต่ยังไม่มีทางออกในหลายๆเรื่อง เมื่อปลายเดือน มกราที่ผ่านมาต้องขอบคุณนะครับทางท่านผอ.นวรสนะครับท่านผอ. อี ซี ที่เดินทางเข้ามาร่วมประชุมนะครับกับภาคส่วนของอุตสาหกรรมในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขออนุญาตสไลด์ด้วยครับ อย่างที่เห็นนะครับในอินโฟในกราฟคร่าวๆคือผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยครับ ถูกผลักดันเข้าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษไกลๆนะครับมามากกว่า ยี่สิบ ปีตั้งแต่ที่คนปราจีนยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่า อี ซี ครับหรือภาคอุตสาหกรรม เมื่อมีการเติบโตในภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดเราจะเห็นครับว่าอย่าง จี ดี พี per cap ต่อหัวหรือ จี พี พี ของประเทศในภาคอุตสาหกรรม ปราจีนบุรีเราย้อนหลังครับ ผมมองข้อมูลของราชการนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปราจีนบุรีจะเป็นรองอยู่ที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยาในภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ฉะเชิงเทราเป็นบางปี เป็นรอง แค่บางปีนะครับแต่จังหวัดที่เป็นอันดับหนึ่งภาคอุตสาหกรรมอย่างทราบดีก็จะเป็นระยองแล้วก็ชลบุรี ทำไมผมถึงกล่าวเช่นนี้ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาครับ บางปีภาคอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีในช่วงปีที่น้ำท่วมที่ Honda ย้ายฐานการผลิต ปราจีนบุรีสามปีนั้นนะครับเป็นอันดับสองของประเทศ แต่ปัจจุบันครับยังครึ่งครึ่งกลาง ถนนหนทางทุกอย่างไม่มีความพร้อมสำหรับภาคอุตสาหกรรมที่มีถึง แปดนิคมขนาดใหญ่สองร้อยห้าสิบโรงงานนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ ภาพนี้ผมจะสื่อเห็นอย่างนี้ครับ จากที่คนปราจีนไม่เข้าใจเลย ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ ปัจจุบันสภาพพื้นที่ปราจีนบุรีนี่มีนิคมขนาดใหญ่เยอะแยะมากมาย เอ่อ อย่างที่ผ่านมา เราจะเห็นครับว่าที่นั่นเองมีประชากรแฝง มีทั้งแรงงานต่างด้าว ประชากรในเขตเลือกตั้งจริงๆ หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งแสนห้าหมื่นคน แต่ในพื้นที่นี้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนเพิ่มมาอีก หนึ่งแสน นะครับ จากข้อมูลของแรงงานในจังหวัด ขอสไลด์ถัดไปครับ อันนี้ก็จะเห็นโครงการที่พยายามขีดเส้นจากแหลมฉบังเข้ามา เชื่อมกับจังหวัดปราจีนน่าจะแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งเป็นมอเตอร์เวย์เส้นเส้นเชื่อมจากท่าเรือแหลมฉบังมาปราจีนบุรีเลย ทุกๆอย่างมันมีการออกแบบแล้วขีดแล้วเขียนไว้แล้วครับ แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันครับ เดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปเร็วๆเลยครับ ที่นั่นมีภาคนิคมครับ อย่างวันนั้นเองเป็นภาพที่ผมเก็บไว้ก็คือทาง อี ซี เดินทางมารับฟังผู้ประกอบการในจังหวัดปราจีนบุรี กว่า แปดสิบ โรงงานที่เดินทางมานะครับ ความจริงอยากจะเดินทางมาเยอะกว่านี้ แต่มาไม่ได้เพราะห้องประชุมขนาดเล็ก แล้วก็มีขนาดจำกัด ก็เลยมีสล็อตที่นั่งให้ให้บริษัทน้อยใหญ่ที่เดินทางเข้ามาได้จำกัดนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะบอกครับ ไล่เรียงอย่างนี้เลยครับ ปัจจุบันเหมือนจังหวัดปราจีนคล้ายๆกับว่าเป็นลานจัดคอนเสิร์ตครับ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมา ซื้อขายจับจ่ายลงทุนทำอะไรกันสักอย่างหนึ่ง ภาคน้ำครับ เอาไปใช้ดึงไปใช้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ขนขยะลงมาทิ้งมาใช้ห้องน้ำห้องท่าในจังหวัดปราจีนบุรีเรา ต้องเรียนอย่างนี้เลยครับว่าเราไม่ได้รับอะไรตอบกลับมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันครับปราจีนบุรีก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อธิบายให้เห็นภาพเรื่องน้ำอย่างชัดเจน เรามีเขื่อนนฤบดินทร์ มีความจุ การกักเก็บน้ำนะครับ สอง สอง เอ่อ สองร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์ ซึ่งก็กำลังจะมีเขื่อนหนึ่งขึ้นมาคือเขื่อนสายใหญ่ สามารถเก็บน้ำได้ประมาณเกือบ สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์ ซึ่งใหญ่มากนะครับ ซึ่งจะเป็นจังหวัดเดียวที่มีสองเขื่อน ความหมายที่ผมกำลังจะบอกก็คือ เวลาเราผลักน้ำ เอ่อ ผลักดันน้ำลงไป ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ปราจีนไม่ได้รับน้ำนะครับ ไม่มีท่อไส้ไก่หรือคลองที่จะส่งไปตามอบต.หรืออำเภอต่างๆ แต่ผลักดันน้ำลงแม่น้ำครับ เพื่อที่จะผ่านเป็นแม่น้ำปราจีนผ่านพ้นเมืองปราจีนไป แล้วก็ไปบรรจบกับทางแม่น้ำนครนายก พอสองแม่น้ำรวมกันภาค อุตสาหกรรมที่อยู่ตรงลุ่มน้ำบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็จะดึงน้ำข้ามไปใช้ในจังหวัด ชลบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ ซึ่งผมมีตัวภาพแต่ว่าไม่ได้เอามา มันจะเป็นรายงานของทางกรมชลประทานในการใช้น้ำของภาคอุตสาหกรรม ซึ่งท่านทราบดีอยู่ ภาพมันเป็นแบบนี้ เราผลิตน้ำให้มลพิษเราก็รับมานะครับ แล้วโรงงานที่ก่อมลพิษก็ขยันเดินทางมาเพราะว่าที่ดินครับมันยังราคาไม่แพงมากแต่ท่านส่งเสริมนำไปแล้ว ทั้ง อี อี ซี ทั้ง บี โอ ไอ ท่านส่งเสริมการลงทุนนำไปแล้วปัจจุบันมีโรงงานมาตั้งเยอะมากในปีนี้ก็มีปัญหาเยอะมากเหมือนกันนะครับ แล้วแล้วส่วนสุดท้ายที่จะกล่าวถึงครับจากสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเลยคือ เมื่อมีโรงงานขนาดใหญ่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่เดินทางมาครับ ปัญหาเกิดเรื่องมลพิษ การลักลอบทิ้งของเสียในโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐานก็มาแต่ไม่ได้หมายถึงโรงงานที่เดินทางมาจะเป็นแบบนั้นทั้งหมดเพราะในส่วนของโรงงานที่ได้รับบัตรส่งเสริมของท่านนะครับของ บี โอ ไอ ก็มีเยอะที่มีงบประมาณในการลงมาพัฒนาหรือการลงทุนมากกว่าหลักพันล้านก็หลายโรงงานในปีนี้ แม้แต่ว่าตัว นิคมโรจนะที่มี Honda ตั้งทั้งสายการผลิตก็อยู่ที่ปราจีนผมก็เลยอยากฝากท่านครับว่าเป็นข้อเสนอแนะแล้วก็เป็นคำถามในตัว ว่าใน ปีถัดไปหรือหลังจากนี้ผมเห็นทั้ง อี ซี เงื้อมานานครับว่าจะเอาจังหวัดปราจีนบุรีเข้าเป็นหนึ่งจังหวัดของ อี ซี แต่ปัจจุบันโดยสภาพ ทางนิตินัยมันเป็นไปแล้วและพฤตินัยก็เป็นไปแล้ว เลยอยากให้ท่านช่วยชี้แจงสักหน่อยครับว่า ในปีนี้หรือปีถัดไปอย่างไรก็ตามครับมันมีโอกาสไหมเพราะว่านักลงทุนก็รอที่จะลงทุน ทรัพยากรโครงสร้างพื้นฐานก็ยังไม่มีความพร้อม ถนนอย่างเข้าเขตปราจีนอย่างท่านทราบดีครับท่านผอ.นวรสน่าจะกลับไปรายงาน ไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีความพร้อมเท่าไหร่แต่นักลงทุนอยากมาลงทุนแล้วมันก็ เป็นแบบนี้อยู่ไม่ได้ครับก็เลยอยากฝากถึงท่านประธานนะครับผ่านถึงผู้ชี้แจงว่า จากที่ผมกล่าวมาครับมันเป็นสภาพปัญหาจริงในจังหวัด ที่เป็นรอยต่อจังหวัดที่สี่ของ อี อี ซี จังหวัดปราจีนบุรีครับขอบคุณครับท่านประธาน